สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครนะคะ เขตบางขุนเทียน วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่แพร
วันนี้นะคะพวกเราทั้ง สิบสาม คนเนี่ยจะมาทำโครงการ ซี เอส อาร์ ดี ดี
ใช่
ก็คือเราเนี่ยจะมาปลูกป่าชายเลน
ใช่ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาปลูกป่ากันนะคะ
ซึ่งก่อนที่จะปลูกป่านะคะ เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้กับวิทยากรเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของปลูกป่าชายเลนนั่นเอง
ใช่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะเราจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกคะพี่แพร
แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงพื้นที่ในการปลูกป่าชายเลนเลย
รู้เลยนะคะคำว่าลงพื้นที่นี้คือต้องเละเทะแน่ๆนะคะ
<laughs> เราก็ทำเพื่อสังคมทำเพื่อประเทศเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ทำเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วย
งั้นพวกเราจะทำอะไรกันอีกบ้าง ตามพวกเรามาเลยค่ะ
เย้
กับผมตัวแทนในนามโครงการ ซี เอส อาร์ กลุ่มสามป.บูรณะนะครับจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะฮะวันนี้เป็นโครงการที่ได้รับหัวข้อมาเรื่องการอนุรักษ์ป่าไม้และสิ่งแวดล้อมในธรรมชาตินะฮะเราได้เลือกสถานที่ที่เขตบางขุนเทียนหนึ่งเลยเพื่อเราจะอนุรักษ์ป่าชายเลนเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำหรือพืชในแหล่งน้ำนะครับมาช่วยกันปรับปรุงและบูรณะเพื่อให้สภาพแวดล้อมทางน้ำนะครับได้ประสิทธิภาพและก็ระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
วันนี้เราจะพาน้องๆไปปลูกชายฝั่งแปลงที่ห้าฝั่งตะวันตก สิ่งที่ได้มาวันนี้เราได้ดินตะกอนที่เพิ่มขึ้น ตั้งแต่ปลายปี ห้าเก้า จนถึงปัจจุบัน ดินตะกอนเพิ่มขึ้นมาแล้ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนนะลูกนะ แล้วสิ่งที่ได้ก็คือระบบนิเวศ เราได้ระบบนิเวศคืนมา ถ้าน้องได้มาสัมผัสตอนที่ช่วงน้ำลง น้องๆจะได้เห็นปลาตีน ปลาชุมพวด แล้วก็อะไรนะปู ปูปูก้ำดาบนะคะ ปูก้ำดาบ แล้วก็พวกแสม แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆ ถ้าหนูได้มาสัมผัสนะคะ แล้วถ้าหนูมาตอนเย็นๆ คลื่นน้ำขึ้น หนูก็จะได้บรรยากาศที่ร่มรื่น พระอาทิตย์ที่ตกนะคะ อันนี้เป็นทะเล แต่เป็นทะเลโคลน ไม่ใช่ทะเลทรายนะลูกนะ มาอยากให้แนะนำ อยากให้แนะนำแล้วบอกต่อให้เพื่อนๆมาทำกิจกรรมกันนะคะ อย่างน้อยมาศึกษาเรียนรู้ผลกระทบพืชหน้าดิน สัตว์หน้าดิน ระบบนิเวศในป่าชายเลนของบางขุนเทียนเรานะคะ
สวัสดีนะคะทุกคนนะคะพี่นะคะชื่อพี่ขวัญนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิปลูกป่าในใจคนตามศาสตร์พระราชานะคะวันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะก็คือว่าป่าชายเลนนะคะเป็นระบบนิเวศที่อยู่คู่กับทะเลชายฝั่งป่าชายเลนเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำเค็มน้ำกร่อยนะต้นไม้ของป่าชายเลนหลักๆคือจะมีต้นโกงกางโกงกางก็แบ่งออกเป็นโกงกางใบเล็กและก็ใบใหญ่แล้วก็จะมีต้นแสมนะแสมดำต้นสีขาวแสมขาวต้นสีดำแล้วก็จะมีต้นโพทะเลอันนี้จะเป็นพืชของป่าชายเลนนะคะหลักๆ สัตว์ที่อยู่คู่กับป่าชายเลนก็คือปลาตีนนะคะปลาตีนของเราที่นี่จะเป็นปลาตีนจุดสีฟ้าก็มีปลากระจังปลาตีนกับปลากระจังลักษณะเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ปลาตีนจะมีขนาดเล็กกว่าถึงเขาจะอายุมากสุดก็จะมีขนาดเล็กกว่าปลากระจังปลากระจังคือตัวใหญ่มากแล้วก็จะมีปูก้ามดาบเป็นแล้วก็มีปูแสมนะคะที่นี่แล้วก็ที่สำคัญคือของที่นี่คือปูทะเลปูที่อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์นะคะที่น้องถ่ายรูปกันนั่นคือปูทะเลนะคะสัตว์พวกนี้จะหาอาหารโดยกินแพลงก์ตอนตามพื้นแล้วก็ตามรากไม้ของต้นโกงกางนะคะ ป่าชายเลนมีความสำคัญมากนะคะกับระบบนิเวศแล้วก็พวกเราทุกคนเลยนะโดยที่เราไม่ทราบกับระบบนิเวศเนี่ยค่ะที่เราจะมาปลูกป่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างระบบนิเวศให้มันสมบูรณ์เพราะว่าอย่างทะเลจะมีทะเลชายฝั่งใช่ไหมคะจะต้องมีป่าชายเลนมีพวกต้นโกงกางต้นแสมพวกต้นไม้พวกเนี้ยมันจะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำสัตว์น้ำเล็กๆเขาจะไปอยู่ตรงรากจะไปกินแพลงก์ตอนถ้าป่าชายเลนหายไปแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำก็จะหายไปด้วยทำให้ปริมาณสัตว์ลดน้อยลงมันก็จะส่งผลกระทบต่อหนึ่งชาวบ้านชาวบ้านแถวนี้นะคะทำอาชีพชาวประมงที่นี่เขาจะเลี้ยงกุ้งหอยปูปลาแต่ที่นี่เขาเรียกว่าวังทางใต้เรียกว่าอะไรคะ บ่อและหนูรู้ไหมว่าบ่อกับวังต่างกันยังไงบ่อกับวังต่างกันสมมติว่าที่หนูเคยเห็นก็คือเป็นบ่อน้ำเหมือนกันแหละทำไมที่นี่เรียกว่าวังเพราะว่าอย่างที่เนี่ยเขาจะเลี้ยงโดยระบบธรรมชาติโดยมีประตูระบายน้ำในการเปิดน้ำเข้าและถ่ายน้ำออก
มันไม่ไหลหรอ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะที่นี่เขามีร่องน้ำสมมติบ่อใช่ไหมพี่รู้ว่าทางใต้เป็นยังไงแต่ที่เนี่ยสมมุติพอเราเป็นบ่อน้ำในน้ำเนี่ยรอบบ่อจะมีการขุดเป็นร่องน้ำมีความลึกแบบนี้เลยถ้าพี่ลงไปในมิดหัวพี่เลยเวลาเราถ่ายน้ำออกอ่ะสัตว์มันก็จะไปอยู่ตามร่องน้ำเพื่อนๆก็ต้องสงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่เรียกบ่ออย่างหนูเคยเห็นที่เขาเลี้ยงกุ้งแล้วมีเครื่องปั่นน้ำไหม อย่างนั้นอ่ะคือเขาเลี้ยงแบบพัฒนาแล้วจะเรียกว่าบ่อบางคนเรียกว่าบ่อกุ้งนากุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่เนี่ยเขาเรียกว่าวังเพราะว่าเลี้ยงโดยระบบนิเวศธรรมดาคือการถ่ายน้ำเข้าถ่ายน้ำออกอย่างนั้นเขาต้องสูบน้ำเข้าใช่ไหมโดยใช้เครื่องสูบอย่างนั้นคือเรียกว่าบ่ออันเนี้ยคือมันเป็นประตูระบายน้ำ
พี่ไอที่น้ำเข้าน้ำออกนี่คือน้ำทะเลใช่ไหม
ใช่แล้วเวลาในบ่อเรามีน้ำในทะเลน้ำลดใช่ไหมเขาก็จะเปิดน้ำทะเลออกให้ในบ่อน้ำน้อยที่สุดพอน้ำทะเลเยอะหน้าน้ำเกิดน้ำขึ้นเขาก็จะเปิดประตูระบายน้ำเนี่ยเอาน้ำเข้าไปสิ่งที่ตามมากับน้ำที่เข้าไปในบ่อคืออะไร ใช่แล้วมันก็จะไปโตอยู่ข้างในใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วพอมันถึงรอบของมันอ่ะเขาก็จะทำเหมือนเดิมคือรอน้ำทะเลลดแล้วก็เปิดน้ำออกแล้วใช้อวนพอพออวนออกมาก็จะเป็นแบบว่าสัตว์ที่ออกมาด้วยแล้วก็นำไปขายส่วนหอยแครงก็เหมือนกันซื้อพันธุ์มาปล่อย
เหมือนอยากจะถามว่าว่าหอยแครงกับหอยคางใช่ไหมมันมันอยู่น้ำเดียวกันไหมคะหรือว่ายังไง
น้ำเดียวกันค่ะ
แค่แค่แค่อยู่คนละ
มันเป็นการแพร่แบบสายพันธุ์ใหม่ที่ขึ้นมา
อ๋อ
ใช่
แบ่งกัน ค่อยๆกินนะเดี๋ยวหมดไว
เดี๋ยวเราจะไปในแปลงใช่ไหมคะวันนี้เราปลูกแบบแห้งกันขั้นตอนแรกเราจะเห็นไม้ไผ่ปักเอาไว้นะคะที่นี่เรียกว่าไม้หลักนะไม้หลักนะคะจะคอยช่วยค้ำพยุงต้นกล้าเสร็จแล้วนะเราแกะเชือกที่หัวไม้หลักเราจะมีเชือกแดงๆผูกเอาไว้แบบน้ำต้นกล้าหย่อนลงหลุมนำเชือกนะคะผูกเป็นเงื่อนตายสองกระทบวิธีการผูกเราสังเกตนะให้ผูกประมาณนี้นะคะข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองแบบนี้นะผูกเป็นเงื่อนตายสองกระทบนะคะ คือมัดทบกันสองครั้ง อย่างนี้นะคะแล้วนะคะนำเชือกนะคะอ้อมที่ต้นกล้านะคะ ผูกเป็นเงื่อนตายสองกระทบเหมือนเดิมนะคะแต่เป็นแบบหลวมทำไมต้องเป็นแบบหลวมใช่ไหมคะคือ เราจะให้ต้นกล้านะคะได้ขยับตัวตามสายลมและน้ำเราต้องให้ต้นกล้าเขาสามารถขยับตัวได้เสร็จแล้วเราก็ใช้มือกบดินให้เรียบร้อยวิธีการกบต้องมิดรากอย่าให้รากโผล่ขึ้นมานะคะ
ลุงดำนะฮะพอขุดหลุมเสร็จนะฮะ
โอ้ถ้าเท้าเร็วกว่าเนี่ย
นี่หน้าตาแบบนี้นะฮะแล้วก็ฝังให้มิดรากนะฮะ
ต้องแกะ
เอา
เงื่อนตายนะฮะ
กี่รอบครับ
สองรอบครับนี่ผูกให้แน่นเลยนะฮะ เสร็จแล้วเย้ สวัสดีครับ และนี่คือสภาพหลังจาก
ไปครับไปครับ
ปลูกต้นกล้านะฮะ
ถือรองเท้าให้คนหนึ่งดิ
นี่
เป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
เอารองเท้าไปไหนแล้ว
รู้สึก <laughs> คือได้ซึมซับกับบรรยากาศที่นี่อย่างแท้จริงนะครับ คือถ้าแบบเรารู้ก็จริง แต่ว่าถ้าไม่ลงมือปฏิบัติมันก็ ไม่เกิดประโยชน์นะฮะ และไม่ซึมซับนะฮะ
ไงล่ะคะ เห็นจากพวกเราแล้วนะคะ ก็รู้ได้เลยว่าพวกเราเนี่ยสนุกแค่ไหน ส่วนใครที่อยากจะเป็นเหมือนพวกเรานะคะ
ใช่แล้วครับ
ก็สามารถตามมาได้ที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครนะคะ
พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครบางขุนเทียนนะฮะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมตามกันมานะคะ
ครับผม